สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เพียวจะพามาชมร้านค้าเปิดใหม่ค่ะสามแยกบ้านแม่เพียวเนี่ยละ เป็นร้านค้าแบบเล็กๆค่ะ แต่ค่ะ อยู่ริมทางค่ะขายพวก ของป่าค่ะอาหารป่าพวกหน่อไม้พวกไข่มดแดงพวก แมงจีซงจีซอนค่ะ พวกแมลงพวกอย่างนี้ แมงตัวตอกตับเต่าค่ะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นศูนย์รวมขายของอาหารป่าของฝาก นี่นะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวมาชมนำกันค่ะท่านผู้ชม รถ10 ล้อกับขับไวขนาดเนาะจนเร็วๆ อยู่ริมทางค่ะ เป็นทางลาดยางนะคะ เส้นกุสมานพลสวรรค์ค่ะ พอจะมีร้านอยู่ริมถนนนะคะก่อนที่จะถึงแยกโนนสะอาดนะคะนี่คือป้ายบ้านโนนสะอาดนะคะนี่ค่ะ ป้ายโนนสะอาดบ้านแม่เพียวค่ะ คือป้ายตรงนี้ เข้าไปถึงประมาณถึงไม่100 เมตร200 เมตรนาง ประมาณ100-200 เมตร ก็ถึงบ้านแม่เพียวนะคะ จะมีร้านค้า เส้นนี้คือเส้นกุสมานค่ะ ไปกุสมานนะคะนี่ ไปกุสมานค่ะ ประมาณ2 โลค่ะ ไปถึงหน้าอำเภอนะ2 โล ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนได้เลยนะคะท่านผู้ชม วันนี้เปิดเป็นวันแรกค่ะ นะคะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ขาย ไปชมกันค่ะตะเมาะตะแมะใครต้องการ จะมาขายไปเช่าขายก็เพิ่นสิเฮ็ดให้ใหม่นะคะเพิ่นสิต่อเรื่อยๆค่ะ เพิ่นก็เบิ่งก่อนว่าสิมีลูกค้ามาเยอะไหม นะคะ มีขายของฝากนะคะเป็นพวก พริกแห้งค่ะพริกแห้งพริกสดหลายอย่างค่ะเป็นพวก และลังสมะเกระกงเลย คีซีบะที่ออยไฟนะคะเนี่ยเป็นที่ออยไฟก็ ถุงละกี่ไร ถุงกี่บาทเฮ้ย ฮะ ซึ่งจิตถุงละ50 บาท เป็นที่ออยไฟค่ะ บ้านเฮาก็เอิ้นกี่กง เพิ่นออกมาจากต้นกงค่ะต้นกงต้นกงนั่นแหละประมาณนั้นแหละค่ะ
ออกช่วงฤดูหนาว
ออกช่วงฤดูหนาวอ่อยไฟดีนะคะนี่เป็นที่อ่อยไฟค่ะ เป็นมักอึมักอะค่ะมีมดค่ะมักฟัก มักฟักนี่ก็มักฟักทองนี่ก็หน่วยกี่บาทคะเนี่ยตามน้ำหนักตาม
30 บาทลูกใหญ่
ลูกน้อยเด้
ลูกน้อย25
ลูกใหญ่นี่ก็30นะคะน้อยนี่ก็25ฟักนี่เด้
ฟัก30
30ลวดเนาะเพราะว่ามันลูกเสมอกัน30ลวดนะคะกล้วยนี่ก็หวีกี่บาท
10 บาท
30มันนี่ถุงละ40มันมีถุงโลแล้วก็ถุงครึ่งโลนะคะอันนี้ก็20 บาทเนาะเหลือเท่าไหร่นี่
20จ้า
20นี่ถุง20เป็นมันเหลืองหรือมัน ม่วงมันเหลือง พริกเดี๋ยวถุงกี่บาทพริกเนี่ยถุงใหญ่เนี่ย 80 บาท นะคะ พริกแห้งถุงนี้ถุงเล็กนี่ก็40 บาทนะคะเนี่ย40ถุงใหญ่นี่ก็80ค่ะ เดี๋ยวไปชมตรงนี้ว่ามียังแน่มาชมนำกันค่ะ นี่แม่เพียวก็กะว่าแม่เพียวก็จะเอาเสื้อผ้ามาแขวนขายอยู่นี่นะคะอยู่ริมทางนี่เป็นตลาดริมทางบ้านเฮาค่ะ มีไข่เป็ดด้วยนะคะนี่ไข่เป็ดใครต้องการก็มาเด้อนี่ ถุงละ65 บาทนะคะไข่เป็ด กระเทียมก็20 บาทบ่ มะเขือเทศ10หรือ20
10 บาท
10 บาทอันนี้ซาวเนาะ มะเขือเนียงนะคะมะเขือลายเนียงอ่อนๆค่ะท่านผู้ชม ถุงละ20ตามนี้นะคะ ผักก็มีนะคะ25 20พริกก็ถุงกี่บาทคะหนู
20จ้า
ถุงพริกสดๆก็20 บาทนะคะเนี่ย สดๆค่ะ นี่ค่ะถุงละ20ค่ะมักนัดเด้
25
มักนัดถุงละ25กับหน่วยกับตะเปาะตะเปะน่ากินนะคะ โอ้รถแล่นขนาดเธอเฮ้ย ฮูอยู่ดอกว่าเป็นวันหยุด แล่นกระดอกกระเดี่ยแทนรถนี่ก็เด้ ถุงละ25มักโม่เด้
โมก็ลูกใหญ่30ลูกเล็ก25
อ๋อ ลูกใหญ่30ลูกเล็ก25คละกันไปนะคะตาม น้ำหนักลูกค่ะตามหน่วยใหญ่หน่วยน้อยค่ะท่านผู้ชม แดงทุกลูกนะ เป็นตลาดหน้าหมู่บ้านค่ะ ริมทางขายของฝากริมทาง บัดนั่นก็จะมีไข่มดดอกมดแดงจะขายอาหารตามฤดูกาลเนาะนางเนาะ หน่อไม้สดตรงนี้ก็มีนะคะ สั่งได้ใครผ่านไปผ่านมาก็ไปอุดหนุนได้นะคะ เจริญแล้วบ้านเฮามีตลาดหน้าอีหมู่บ้านแล้ว ทางเข้าหมู่บ้านแล้วขายจนถึงเริ่มขายตอนเช้ากี่โมง
7 โมง
7 โมงเช้า เลิก5 โมงบ่ เลิก5 โมงเริ่มขาย7 โมงเช้านะคะกับ5 โมง แวะอุดหนุนได้เลยเด้อพวกพริกพวกกระเทียมพวกอย่างมีหมดค่ะมาหอกมาหุงเนาะบ้านเนาะ จะเริ่มทยอยมาขายแล้วนี่เริ่มขายวันแรกค่ะ มันก็เลยของยังบ่ครบค่ะ มาหอกมาหุงมันยังก็มีเพิ่นว่าเพิ่นสิขายปิ้งไก่ปิ้งหยัง ข้าวเหนียว จะมีร้านส้มตรงส้มตำด้วยนะคะ โซนนี้นะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะเป็นร้านค้าขายของหน้าถนนใหญ่ค่ะหน้าปากทางบ้านโนนสะอาดบ้านเรานะคะ สังเกตง่ายๆค่ะสัญลักษณ์ตรงป้ายบ้านโนนสะอาดเลยนะคะ ถ้ามาจาก โพนสวรรค์ก็ จะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ ร้านค้า ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ